น้อง พาน้องไปเที่ยวเหรอลูก มาเดินกลับมาค่ะ เข็นไปหน้าบ้านดิ พาน้องเข็นไปหน้าบ้านหน่อยไหนดูน้องสิคะ โอ้น้องนอนป่ะเข็นน้องไปหน้าบ้านนะ อ่ะเดินกลับมาลูกเดินกลับมาค่ะ หนูพาน้องไปเที่ยวเหรอลูก อ่ะพาอ่ะเข็นเข้ามาค่ะ ไหนน้องอยู่ไหนเอ้ยสวยค่ะ สวยค่ะ เอเอน้องยังเอเอน้อง เอเอน้องดีๆลูก อาเข็นอาเข็นพาน้องเข็นเล่นเร็วๆไปเร็วๆเข็น มาดิกลับมาหาแม่เร็ว กลับมาหาแม่ ไหนแม่ดูน้องสิ โอ้ยน้องน้องหลับเหรอลูก โอ้น้องหลับ น้องหลับไหมคะเอเอน้องยัง เอเอ เอเอน้องก่อน โอ้ยโอ้ย เอเอทั้งรถเข็นเลยเหรอลูก เอาน้องออกจากรถเข็นสิ เอาน้องวางลง อืมเอเอน้องเอเอ มาเดินมาหาแม่ค่ะ